PURICAS ตัวจริงเรื่องรอยสิวที่วินเลือกใช้
อย่างตัวใหม่นะคะโฆษณาตัวใหม่นะคะที่เราได้เห็นกันก็คือเป็นตัวมังกรดำใช่ไหมคะน้องวินขา
ครับ ใช่ใช่ครับ อย่างตัวแรกที่เห็นไปก็จะเป็นแค่ตัวผลิตภัณฑ์มังกรแดงครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์มังกรดำด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผมก็ช่วยลดรอยดำไปครับ
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะตัวนี้ค่ะคือมังกรดำนะคะหลักๆเลยค่ะสามารถลดรอยดำนะคะจากสิวค่ะที่ขึ้นชื่อเรื่องรอยสิวที่จัดการยากที่สุดเนาะน้องวินเนาะแต่ว่าตัวนี้ค่ะดีจริงๆนะคะทุกท่านค่ะหนึ่งสัปดาห์เห็นผลทันทีค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะก็เป็นตัวโปรดของน้องวินเช่นเดียวกันนะคะใช้คู่กันค่ะจบทั้งรอยแดงแล้วก็รอยดำเลยนะคะทุกท่านค่ะกรี๊ดอะไรกันคะไหนยังไงอ่ะขอเสียงกรี๊ดสักครั้งหนึ่งให้น้องวินเป็นกำลังใจหน่อย โอ้โห มารอกันนะคะทั้งชั้นล่างชั้นบนเลยนะคะวันนี้นะคะมารอพรีเซนเตอร์คนแรกนะคะของ PURICAS ของเราในวันนี้นะคะอ่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับวินเมธวินค่ะ
ครับผมครับ
ยินดีด้วยนะคะอ่ะน้องวินเชิญยืนได้เลยค่ะขออนุญาตขอกระดาษทิชชู่นิดนึงนะคะ
ใช้ปุ๊บรอไม่กี่วันมันเห็นผลทันที คือแผลหรือว่ารอยแผลเป็นที่เป็นเนี่ยหลังจากที่เราเป็นสิวใช่ไหมครับเราจะมีรอยแดงแล้วก็รอยดำเนี่ยพอเราทาลงไปเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บเราเห็นผลเลยว่าแบบหายไปจริง
ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะมังกรแดงค่ะช่วยลดรอยแดงนะคะจากสิวค่ะเพียงแค่เราใช้นะคะสองสัปดาห์นะคะรอยสิวของเราก็จะจางลงนะคะอย่างที่น้องวินได้ลองใช้มาแล้วนะคะฟื้นคืนสภาพผิวค่ะทำให้นะคะรอยสิวจางลงนะคะแล้วก็ซึมเร็วด้วยนะคะไม่แสบหน้าด้วยเนาะน้องวินเนาะนะคะใช้มาตลอดก็เลยมั่นใจนะคะอย่างที่บอกไปค่ะมังกรแดงนะคะปรับรอยแดงค่ะใครมีรอยแดงจากสิวนะคะรีบไปจัดมาเลยนะคะในวันนี้ค่ะเราย้ำไปน้องวินขาเรามีแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กของเราคือวินทุกรอยแผล
ๆใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มาที่ไปของแฮชแท็กนี้ค่ะน้องวินเป็นมาอย่างไร
จริงๆค่อนข้างตรงตัวเลยนะครับวินทุกรอยแผลเนี่ยคือจริงๆทางแบรนด์ต้องการจะสื่อว่าไม่ได้แค่สำหรับแผลที่เป็นสิว
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแผลที่โดนยุงกัดหรือว่าแผลถลอกโดนเบลลี่คาเทียขวดอย่างเงี้ยเออเราเป็นแผลอย่างเงี้ยเราก็เอามาทาได้
อ๋อ ค่ะ
ก็คือวินทุกรอยแผลจริงๆเลยครับใช้ได้หมดทุกสถานการณ์
ใช่ค่ะอย่างที่น้องวินยกตัวอย่างไปอันนี้คือถูกต้องเลยนะคะอย่างสมมติว่าเบลลี่คาเทียเนี่ยควรเราก็สามารถทาได้เลยเอาจริงๆเราไม่ต้องรอให้แผลมันตกสะเก็ดแต่เราสามารถทาได้เลยนะคะทุกท่านค่ะอันนี้คือผู้ใช้จริงเลยมีรอยตรงไหนไหมคะที่เบลลี่คาเทียข่วนมาไหนขอดูหน่อยสิ
มีที่หัวใจครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เจอ
พูดแบบนี้นะคะเราทุกคนก็คือว่าอยากเป็นเบลลี่คาเทียเลยนะคะเพราะว่าจะได้ไปข่วนหัวใจน้องนะคะไม่ขนาดนั้นนะคะอย่างที่น้องบอกไปค่ะ always win จริงๆนะคะแล้วก็มีการถ่ายภาพยนตร์โฆษณาไปแล้วด้วยนะคะหลังจากนี้ค่ะกับทางแบรนด์ค่ะจะมีผลงานอะไรออกมาให้เราได้ชมกันอีกค่ะน้องวินค่ะ
ใช่ครับ มีแน่นอนครับคือตัวที่ทุกคนได้เห็น ที วี ซี ไปเนี่ยเป็นตัวที่ถ่ายผลิตภัณฑ์กับตัวมังกรแดงนะค แต่ว่ายังมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ยังไม่ได้ให้ทุกคนดูนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ
แอล อี ดี ใจกลางเมืองค่ะ และวินเมธวินนะคะ และ PURICAS ที่ เอ็ม บี เค เร็วๆนี้ค่ะ วันไหนนะคะขึ้นโปรเจกต์แล้วนะคะ รบกวนค่ะแฟนๆทุกๆท่านนะคะ ถ่ายรูปมาแชร์กันด้วยนะคะ หล่อมากนะคะอ่ะอีกสักทีนึงมากเพราะว่าใช้เลย โอเคนะคะอ่ะช่วงนี้ค่ะน้องวินค่ะจะมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างหรือว่าช่วงนี้ทำงานอะไรอัปเดตกันสักหน่อยค่ะ
ครับ ได้เลยครับ ช่วงนี้นะครับก็เอ่อมีถ่ายละครอยู่นะครับ ถ่ายซีรีส์อยู่นะครับ เรื่อง Beauty Newbie นะครับผมก็เดี๋ยวได้รับชมกันเร็วๆนี้แน่นอน
โอเคฝากติดตามนะคะผลงานของน้องวินด้วยนะคะและช่วงนี้ค่ะก่อนจะถึงช่วงเวลานะคะของผู้โชคดีค่ะยี่สิบท่านนะคะที่จะได้ถ่ายรูปนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะกับวินเมธวินของเรานะคะอีกหนึ่งช่วงพิเศษค่ะมาถึงแล้วเมื่อย่านะคะขออนุญาตไม่เรียก standee เป็นตัวนะคะขอเรียกว่าเป็นน้องดีกว่าเนาะนะคะเซ็นน้องแรกเลยค่ะน้องวินค่ะเซ็นน้องแรกเลยนะคะ
ครับ ทำไมน้องเตี้ยจัง น้องเตี้ยลงแล้วเนี่ย
ซึ่งน้องแรกนี้นะคะน้องแรกนี้ค่ะถือว่าเป็นน้องแรกเลยนะคะที่ได้ทำเป็น standee ออกมานะคะน้องตัวนี้น้องคนนี้ค่ะน้องคนนี้ค่ะมีความพิเศษมากนะคะดังนั้นค่ะน้องคนนี้นะคะตัวแรกคนแรกนี้ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะแจกในภายหลังนะคะจะมีกิจกรรมนะคะกับทาง PURICAS อย่างแน่นอนนะคะรบกวนค่ะทุกท่านนะคะติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะแต่ว่าน้องทั้งสี่น้องนะคะที่เรียงรายกันต่อไปนะคะเราค่ะจะแจกกันในวันนี้อย่างแน่นอนนะคะทุกท่านค่ะไม่ทราบว่าทุกท่านนะคะโดยสารกันมานะคะด้วยพาหนะอะไรนะคะต้องพาน้องกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะใครนั่งรถประจำทางมาบ้างคะ โอเคเตรียมรับมือกับกระเป๋ารถเมล์ได้เลยนะคะท่านใดคะที่นั่งรถโดยสารรถไฟฟ้ามาคะ โอเคค่ะเตรียมพกน้องขึ้นเลยนะคะเตรียมพกน้องขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้น้อง ยินดีด้วยค่ะ
ผมจะยกมาทำไมเนี่ย
<laughs> ช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือเป็นการช่วยเหลือนะคะโอเคอะไรนะคะกวนๆหน่อยคละคละหน่อยท่านต่อไป ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณรัตนาพรค่ะ คุณรัตนาพรใช้ปากกาสีอะไรคะเมื่อเช้า สีเขียวถูกต้องค่ะโอเคคุณคือตัวจริงค่ะ
ครับ รักวินนะครับ พี่ขอให้วินมีความสุขในทุกๆวันนะ พี่ อะไรอ่ะ
ไหนคะ
บุงรอดคืออะไร
พี่ขอรอดูวิน
อ๋อ ขอรอดูวินอยู่ตรงนี้นะ โอเค
โอเค พี่ขอรอดูวินอยู่ตรงนี้นะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
รับน้องกลับไปเลยค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะอันไหนขอเสียงหน่อยใครอยากให้น้องวินจับได้คะทุกท่าน บางท่านก็ไม่ได้เขียนส่งมาแต่ว่าก็ใช้เสียงไปแบบว่าลอยๆรวมกันอ่ะเนาะนะคะ คุณ
เอาแล้ว
เราเอาด้านหลังอ๋อด้านหลัง
อ๋อ
อ๋อขอบคุณนะคะท่านค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณวราพรหรือว่าคุณอิงค่ะ ผิดนะคะคุณอิงน่าจะวรันทรมากกว่า แต่ข้างบนใช่ไหมคะที่นั่งอยู่ใช่ไหมคะโอเค้ค่ะ
โอ โอเค ดีใจที่เราได้เจอกันนะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะครับกินอิ่มนอนหลับสุขภาพแข็งแรงรักนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ รับน้องท่านสุดท้ายกลับบ้านไปเลยนะคะท่านที่น้องวินไม่ได้จับขึ้นมานะคะไม่เป็นไรนะคะยังไงนะคะทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้กับน้องวินในวันนี้นะคะน้องวินรับรู้ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าทุกคนค่ะมาร่วมยินดีกับน้องวินในวันนี้นะคะที่เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกนะคะของ PURICAS นะคะ ช็อตต่อไปนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตนะคะเป็นเหล่าบรรดาพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์นะคะทุกท่านค่ะ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ PURICAS ของเรานะคะมีเรื่องราวนะคะหลากหลายภาคส่วนเลยนะคะรวมถึงในวันนี้ค่ะสำหรับพรีเซนเตอร์คนแรกนะคะของ PURICAS ของเรานะคะน้องวินเมธวินนะคะและเป็นการครบรอบ สิบ ปีนะคะของ PURICAS ของเราด้วยนะคะ ใช้ดีอย่างไรนะคะสังเกตได้ผิวดีหล่อใสนะคะยืนยัน